นั่งนั่งถามกันบ่ได้ได้งานนี่งัวบุห็น์นึว่าสามโตรถไม่ใช่น้อยนาาี่บอกคนมายุบอ้อยบ่โอ้ไปลักรถเพื่อไปหอดใช่เขาแบนจบไม่สามคันเลยหน้อยช่วงหลัง สบาสดีพี่น้องสบัสดีสวัสดีเดอ้อเอฟซีถูก่านน้อยยินดีตอนรับกั้นซูซองยูทูปสาวเวลตาเดอ้มอมาฮอดมาถึงมาหนี้สาวเดินทางมายูทีเพื่อนน้องน้อยดัวหน้าน้องน้อยนั่นเองนะพี่น,อน้องเนาะว่านี่กับมได้มาหาเพื่อนตั้งแต่มือเพื่อนได้รับเสาเนาะว่าสีเวดลงมาแสดงความยนินดีกับเพื่อนแต่ว่าบได้เวมานพี่น้วะวะนะนองเนาะเพราะว่าคําพี่น,อน้องเนาะแล้วกับบาต้าเพื่อนเฝ้าไปซื้อของให้สามีนะพี่น,อน้องเนาะ กมามือนี้กับซมาแสดงความยินดีกับน้องน้อยที่ว่าได้เสาบ้านเสาเฮือนเนาะทั้งหลก็ดีมุกดีใจน้ำเพลินหลายพี่น้องเลยเนะาะหากมาหอดมาถึงพี่น้องเลยตอนนี้มาอยู่อ่าเพื่ยนเพลินเนาะตอนนี้ก็คืออันนี้อาจจะเป็นอันฝาาของน้ำเพลินได้นีเนาะพี่น้องเนะาะพี่น้องเลยมาเมื่อนี้กับทีครั้งแรกที่ว่าได้มาเบิงบอล ของน้ำน้องน้อยบอลพันธสังของน้ำน้องน้อยเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นขั้งแรกพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวสาวยาจิขอพาพี่น้องมาลาะเบิ่งลาะมส้มแถวบอลพันธสังของน้ำให้น้องน้อยเด้อเนาะพี่น้องเนาะสิข่าไปหาน้องน้อยทางทายสบายดีล้กก็แสดงความยินดีกับน้องน้อยเพื่อนที่ได้เสาปาเสาเพื่อนเนาะถือว่าเป็นเก้าเสาเนาะพี่น้องเนาะเอฟซีอาจจะเห็นน้ำคลิปหลายๆซ่องลงไปแล้วพี่น้องเนาะพปพี่น้องเดี๋ยวไปหาน้องน้อยกันเลย อ่ะพี่น้องเนาะนี่ก็คือผาของน้ำเพิ่นปปช่างอันนี้คือมิเตขีนุกขี่ไก่แทปบาทนี่เนาะผาของน้ำเพิ่นนี่ด้วยสบายดีเนาะทางน้องน้อยแต่บาต้าคือว่ามืดแท้พี่น้องเลยบาทนี่โยมมันตกแสงแม่นน้องน้อยไปหางัวเพื่อนหรองัวบโมหินมาสร้างว่าแท้บโมหินตะลุนแหละหาขึ้นไปมันไปไง่ายจชอบอยู่ว่าทางไปเมฆแห่ฝ่างัวบ่ ไม่ให่เฝ้างัวแต่เหีง้งงัวเสียซ้่ไหมเดีวไปไปอะเอาตัวมันี่มันดำนี่มือหรือขืออยู่นี่อ, <c oughs> อ่าเนาะถือว่างัวเฮียงัวเสียบบดนี้น้นงนงองน้อยไปหางัวทางนั้นเมนนั้นทางห้องน้ำเพิ่นศีราะเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ยังรอสร้างอยู่เนาะเมนเนาะสบายดีย <c oughs> เด้อเพิ่นเฮ็ดกินยังอันนี้น้ำใหม่เมน พี่น้องเงิเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งทางน้องน้อยเพิ่นคือว่างัวเสียงัวเฮียเดือดจัเนาะไม่ได้ถือกุ๊ปถือหมวกเลยนี่คือว่าเห็ดคักแทนเนาะกองกุ้งกับดอกอยู่วันตากอันถ่วยเพิ่นพี่น้อเนาะ กกนุ่เพิ่นพี่น้องเลยเนาะน้ะนองหน่อยวัดศิภาษ์ไปแล้วงวัวได้เมื่อนี้พี่น้องเจ๊สิไปใกล้ไปไกลสั่มใดเนาะแห้งแดดซ้ำแบดน,นี่แต่และมือเอินไปบ่น้อ,นนองโอ้หากก่างไปนี่แต่และมือเป็นเบิ้งเพิ่นเลยบ่ให้เหพิ่นไป<อ>คกูคถือกุบถือหมวกแน่นี่น้องหน่อยคารเลงัวพี่น้องเลยเผาปลา ขาป่าหางวงเนเขาป่าหาน้ำไม้แน่เนาะเวนเขาป่าหาเฮ็ดส่วนจะผมล้วนั่นหรืผนเนาะตกกันก้นแล้วพี่น้องเลยแต่เป็นข้อโดนได้กุ้เละยันสอดอันาตลาดตรงเห็นกู้งล มึงเอกปากเลือไปประกาศหาโน่นให้ได้โบโบให้มันท้อยกอบไม่ได้ใช้ันมากระลิงใช้มั้งบอไม่ได้ใช้มากระลิงให้มันก็ไม่ได้จักแล้วมันอยู่โดนใดอันนี้เนาะอืมเอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กับโบมี่ยังไล่เออไปตามหาง่วนน้อยก่อนง่วนโบเห็นเพื่อนว่าไปพืชศาสตร์ตัวแต่ก้าวผูกบอแต่ก้าวผูกแต่หากระปุ่นเมื่อนี้ มืนาะหาข้อกระปอมเลยจะเป็นอะไรเนาะน้อยนี่ทางเพิ่นจะว่ารถใหญ่ไปได้ได้จักบัเนาะอน่ะเพิ่นมาทางนี้ไดเออจะว่าได้จะเห็นเนาะบัดเมือบริองเมืองนี่ก่อนกำลังเวลาเดยวเพื่อนันอาริตาเนาะอาบ้านหนองปักชองนี่ดมันจะเป็นมบ้าน ลงไปนี่ตรงก็บ้านหนองบะชองด้นเยตาลงเาในหมู่บ้านกนองบะงแล้วก็เป็นทางลัดแ้เนาะหางัวมอยางน้หมทานรงนี้มันเคยไปบ่หน่อยบ่อ่อบ่บ้านัวเคยไปวัวนัวสีงัวัวสีแดงสีแดงมาเลยจะนึ่งกัด่าง

ครับเบิงมันมีเชือกบ่หน่อยเออเบิงเบิงพอรเบิงพอดเชือกมันแบขานทางอะรน้านนี้ใช้หอยมันหอยคนนี่นี่โอ้น่าเอมานี่โอ้ยนะเกือโอ้บหนอยเลยอนี่ โอ้เดี๋ยวอาอุ๊ดเดี๋ยวทางเมื่อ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 เสร็จนี่เห็นบ่หน้อยอืมไปางะให้แล้วได้ของจนี่ตัวนี้นี่หอยงัวนี่นี่น้อยนี่หองัวนี่เดี๋ยวพูดไม่หรือเก้านี่เก่าู่และเขานไปไปเบิ่งไงให้มันซุดบอลนันก่อนรุ่นกันพี่น้องมาเจอน้องน้อยหรือบหน กน่าเราอหางวนั่งนั่งถามกันบ่ได้ได้งานนี่งัวบุเห็นได้ว่าสามตัวโอ้ยแกใ่แนควู้บุบุแล้วห้องิ่งน้อยห้องห้องห้องห่างูัยบุ กวงแล้วเอื้อกเอือกเอื้อเออเออนี่แม่นี่นั่นนต่ตอนมันออกมาตอนวิจะเห็นมาทางนี้เห็นเ่เออมันมันบมันบบกระจากกระจายคอยู่ มันยางตัหลังกันว wow, ้าเฮ่ยมันเดสียางต่้ทางเด้งๆไปบ่มีมะโลงบ่มีเคาะเนาะเห็นยุ้หอยมัเนี่ยน้อยเี่ยวกคมันเป็นหอยเกาหอยหม่ มันมีมันมากม,มีย่บหอยหัวคน,น่นจะไม่เปคเนี่ยอยว่เจะมยตาพอร์ตปกวิดมันจะไมนของแตอออง่มันท<ม>่าเสื้อเดียวนีพอกมีเอลอลงมนหวยเนาะหวยบนพุนมาการเขียดพวกนั้น พีพ่อว่พ่อได้พี่น้องเอ้ยรุ่นเบิงในกาในก็เกี้ยวพูดว่าแบบเออเกี้ยวหลงห้องพูดสมบูรณ์เหตุนี้เรียบร้อยแล้วนองน่อยถือพอห้รถพอบ่าปานไดรับว่าตาะยันแม่แหละ่างพอกับแม่ญาติแม่แหงยันแม่บ่เป็นอย่างส่วนหลายคือยันแม่ ่อแต่ว่าสำหรับปอตานี่คนหลายคนนี่ย่านแม่แม่นี่ว่าเป็นจมเป็นอยู่แต่ว่าเออแม่เนี pues eline, ่ยเออเออเถามอยู่เห็นจักโตไหมเฮ้ยเห็นจักโตหัวหันฮะเห็นสองอีกตัวนึงมาเห็นตัวสี่ยังมาเห็น Mua đằng bó bò hên Bò hên ngô mùm Ừ Anh lấy tốt hả bình Ừ đó, Ừ nó, anh chia phút nó Ừ Nè xàm tù phía nào nó hàng nó hiện tại bức đèn cái bắt cái đang bà này nó oh, oh, oh oh, oh, với giờ nói đi Bố hình mà giúp ôi bố Ô, bây lạc lột phân, bây hót xe không? Đèn trồng mới 3 khăn nữa Không nói xuống lạc Không nói xuống lạc lột Chốm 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 Sảm khăn nữa Đi phần tắt ôi ưu nạ Phần tắt ôi Phần tắt ôi ưu Nhớ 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 เอปลูกอ้อยนี่ปลูกอ้อยนี่มันมันทืึนของเขาเจ้าบดเบอหน่อยบางคนก็บว่าทืึนทางโ้องงานเพิ่นได้แมนปลูกเลยครับบัดคายเลยชงทืึนเพิ่นขึ้นแล้วก็จจำเป็นของเฮ้าทีเห็นนะแต่หมดว่าเจ้าลงทึนปลูกนี่ร้อยล้านจำเจ้าขายได้ร้อยเช้าร้อยสามสิบกั Lợi 1 cháu cả xông phớt À, xuân xa 30 cháu áo, hiền này nè, nó mưa ra, 2 tố, xong, 1 tố nữa Đồn cháy, cháy Nó bỏ má lọ ra, xỉu nam rồi <chi> Nó <hình> โอ alive, splash, ้แล oh ้วก็ขึ้นมะนีเบ่น่อยทางเพื่อนเที่ยวน่ะโอ้บัลมเนาะรถมันบ่อชายลุยคือบ่เนิ้วไม่แต่บุหูมันเป็นตัวใดเนาะพอเจ้าปรจุเมื่อช่องโตเลยมันห้องบูบูอยู่ในคล้ายจะได้ยินเสียงมัน โ้โอ้่ะโคตรแไปนี hmm. mm ้ลยไดีป่อาิงเ้าเหอลองเยองหน่อยพาหมุนแล้วบัดโน๊ะทั้งนี้คือชิมีกระเล่นเนาะ hả ừ. cả lên này đây hú như bò nội tụi đây ai nữa mày đây cháy nhà bà bự cái bền ừ nó còn ừ. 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 là sao đi nội cái cá mà rọc quay

เืออันหามว่าเห็นพี่น้องเอ้ยจะสิเห็นหรือบ่เห็นถ้านลอดลุ่นลอดส้มเมืองพี่น้องเป็นยังบ่เห็นอยู่เมื่อนี้บ่เป็นไข่แตกจปกเมืองมืองแรงนี่พายางปาเมื่อเดียวทีเออไปดูเที่ยวหมวกเมื่อยแล้วอ่ะทางไกลเติม Thả cá đơm luôn Có gì không gì đó <laughs> <laughs> à, chỗ con quay này thì <laughs> nhau, nhau rồi ค่ะสวายอ่อรเลยพี่น้องอยางเกี่ยวท่ากุบกัลของป่าพี่พี่ส่คุณเกี่ยวพี่อบนอบนได้มท่าเมื่อยก็เลยเฮ้ยไหวเด้เนาะเรีนบูตัวมาแล้ว ghêng rồi, nó ghêng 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 tôi nâng ghêng ghêng đang ghêng à cú, ui. นี่มีหอบนอนไม่อึดอัดมากให้ออกกับร่างกายนะโมนี่ขาแล้วจิบไปแลย Ờ Ba bảy chí con hơi phẹn <laughs> <laughs> này Sao con sao con Mồ thế này Tớ nào đâu Mười Mười đấy 10 Để chậm Mười mươi đó Chua cả nhà đẹp <laughs> Đẹt <Để thang> đó <laughs> trường đi trường lúc lúc chậm มามืัอนี้วันศุมาแสดงความยินดีกับน้องน้อยได้ส,า,า,สาวบ้านสาวเพื่อนพี่โโเราไงได้ยางหอบได้ยางหอบทรัพย์เมื่อ,อ,อเดี๋้วทหารว่ายัอยาอยางอยู่นะ <c oughs> ยังอยู่เนาะเรื่องเลยสาวบ้านสาวเพื่อนน้องน้อยก็ดีมุกดีใจน้ำลายไเนาะยินดีน้ำลายไมีมีตัวสาวที่ สาวาเราก็ม <Workers, S 2> <c oughs> ีงบน้ำบอลนี oh. uh ่งหาแสนโอ้หาแสนหาแสนบาทนี่หาแสนกีบบอกเดี๋ยวหาแสนบาทพ่อได้โน่ยนี่เนาะได้หดลายหลังุและ้วพอเลยเราไดนยันอ่าคือเรื่องบ้านเรื่องเพื่อนหนีแบบว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นออกโค้งห่างให้ว่ามีจักต้นจักเสาแล้วบ่เก้าโอ้พิ่นเฮ็ดเก้าเสาโยอือเดี๋ยวอ่าต้องรอฝันดีมัเอง วันเ,เนาะมันต้องพันคืนนี้แน่เลยเนาะคืนนี้ฝ<ม>ันยังจนเนเะเมืคืนนี้คืนนี้คอมเมนต์อกกันก็ได้หกอยางก็บ่ะไรเ่มแล้เรีบรบบิาบเบอกบลอทำอะไรหกเก้าศูนบอกเกาย์เลขสตัวพี่น้องเ้บานีบอกบอกสตัวเลยนี่เป็นบกนะฮะเป็นเลขวยแค ผันันมามีคนบอกว่าลึนอะไรผันมาไปจูดอันะนนะจุดทูบนะเออแล้วก็อีกอยัางเออเห็นในจุดทูบไปแล้วนี้กับอันนั้นก้อนน้อยนะอันแหละเป็นเลขอันนั้นแลละทูบนะทูบจุดเลขไปจูดใหญ่ผันนี่ละเออผันเออผันมาไปจูดแล้วมันมีเลขเห็นนะผันหกเก้าศูนย์พี่น้องเลยอาเด้อพี่น้องผู้ใด้มกซื้อเลขซื้อหวย นางน้อยบอกตัวเด็ดอลไรได้นี่จับตัวตรงเลยเนาะถือว่าถือว่าจังถือมีดอ๊อกอะบุถือแม่กินกับถืออะในเงินสองอย่างนี่แหละเนาะถือว่าห้องน่าจะได้สารเมื่อได้สร้างผนชิมาเฮ็ดมื่อไรเมื่อนี้ก็ยังขี้หอบอีกเลยนะังยีฟากระชวนดินเข้าหันอยู่ได้เดี็ดๆนะอูเนาะแถวชีหอบนะเมื่อนี้เหนื่ชวนชวนค่อยเฮ็ดไปแล้วเขาก็ะไรเอ็น คือเพ่นมแรงเวนช่างเพื่อนมาเริ่มเห็ดเนาะอืมน้อยๆน่งก็ปลูกเปรตอยู่คิว่ามีแต่กินอีกน้อยๆชางเป็นบัวเวบบัวมาพี่น้องเนาะเากินระหว่างทีมงานก็ลงไปหาน้องมะลิอ่าบ่ท่าไปแล้วเมื่อวานอ่าเลยเลยลงไปมืนอนี้เลยว่าขึ้นมาหาน้องน้อยเพิ่นก่อนมืัอนี้เพิ่มมือได้เสาเนาะมาเนี่ยเวนชาแสดงความยินดีนําเพิ่นว่าได้ แต่ว่างบประมาณกันเป็นยังขาดลายเนาะพี่น้องเรื่องบัตรเรื่องเงินพอหาก็ได้เสาเายังเหลือเงินอยู่ห้าแสนพี่น้องเนาะแต่ร่าลงว่าห้าแสนบาทห้าแสนบาทมันเลี่ยวเลยด้นี่พอเหลือจากซื้อเสาเนาะพี่น้องบุญนายชีสมทบเอียงก็ว่ามาบาทนี่แต่ว่าทีนแน่ๆนี่ ตัวที่เขาสามารถซื้อเก็บไว้โดนดีก็คือบล็อกนั่นแหละแมนแต่ว่าเป็นปูนเป็นแฮนี่แต่ว่าบทท่านด้เห็ดนีปุยแข็งแนะน้ำบาจ้าเนาะแฮทรายก็ชื่อเขาไว้มันก็เจือร์ปิ้วทรายคือกันแฮคือกันแฮยังไงกว่็ใช้หัวทรายอยากเจือนทรายมันอยากละลายไปน้ําดินเลยได้ค่ะฝนตกมากก็น้ำไหลไปน้ำแน่แมีนเหนียวค่อยตัยเนี่ยไปเมื่อหากินน้ำโตเรลือดหิวเนาไปไป มีแหงหน่อยนึงคือเราเดินทางต่อแต่กเพื่อเดีายวมาต้นไม้เราเออเาได้ดังต้นไม้เหง่หมดลูกดินเนี่ยคือยังเขาท่านได้เบิดแลแร่มันบ่ดินของน้ำตัวนี้สร้างพืนเทศยู่ใช้สันคือจวมา้าคัมแท เออหน้องน่อยนเป็นน้ำต้งเต่มื้อนั่นเนาะากันลสิมาอ้ปองจะแจกกระจายครับเนาะเขาน้องน้อยไปแจอันนี้บ่น้่งน้อยได้ยังเด้กินตอนเที่ยงนี่ Kịp lẽo sẵn. Bim ngồi thiên đi chuẩn bị xong lên đó. Boy hên choi, phi nó gỡ ngô tòa dio nakai. Bạc mông ngon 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 กับปูกระปองมาเนาะว่ากับปูโอ๋แล้วชอบใช้บึงอยู่เนาะอ่ากับปูเกือบปิ้งนัว <laughs> เพื่ออันให้เป็นระบบระเบียบเนาะเมามันจังบ่อถือกีุู่นกี่เพื่อใเนาะยังไงตึงนัวกายนีอันนี้คือบวกเราเห็นเักเถื่อนี่เข้ามาเตียงให้โอ้นิดโย่บ่นิดโย่อันนี้บุโตมาโตบุโตตะตะด้แล้วพี่น้องเยเนาะของไม่ยังดีซื้อมือเส้านี่ได้หนิอืม มันจะพักอะไรนี่งามปุกปุกนึงได้กินจากมือเล้วใช่จครับก็มีคนบอีเบ้นะเป็นงอเสียเป็นงอคือกันกละมิดมิดหน่อยมใแญ่ป่ะะเอ้ยนิ้วกสิเคอร์ะไรนี่เสมกันสมรเมันจักนัวเสียคือเก่าเส่ลายน้ลายเสหน่อยนอหน่อยเยส่ลายผมรุนลายนะผมรุนผมดว บราณเลยมันกระชิลนารีอยู่บนเนาะนแม่เอ็เฟิรนรอวเฟิรนน้ำมันจะพิสูจน์ได้น้องน้อยจะพิสูจน์เลยพิสูจน์แล้วลนารีเนาะหมายว่าเป็นต่ยานเลยสมุนกินเป็นนัวเป็นยังไงอ่าตะกี้พักแล้วเฟิรนตัวว่าจิบใปนนัวกระดูกคอยย่านเลยที่ว่าตาย่านแล้วที่เดียวมีไงว้าเนาะผมเฟิรนว่ากระดูกคอยอาจารผมก็เอาแตตัวให้เป็นย่านย่านได้ก่น ปุกน้ำตาลปุกเกลือเดี๋ยวยังอ,อีกสามปุ๊กอย่างเนาะเดีอีกชองหายยางด้มพี่กระพาะขวดด้เนาะ,ะพี่กระพวยังพอสองปุ๊กเดกกินแล้วเดี๋ยวปล่อยแจวเละจนะหามาคามมาเลยมีเฮงปากอ้ย และกับน้องๆของเรืองเขา้อน้ำสามเพลิงปักไปดิสำเร็จวันนี้เนาะเป็นใจน้องน้อยถึงใจอยู่บ่ถึงใจงามเนาะถึงใจได้ยันคห้ฟิลถึงตาได้คืออ่ะเอาทิพยเนาะมาปืนี้ไหมบ้างอ่าได้ละเนาะเพราะว่าโดนตบเลยพี่น้องเลยอ่าเอาโย่ถือว่าบ่เห็นเลยเป็นบ่ตัวนะบ่บ่เห็นคือยังบ่เห็นวีดีโอเนาะเป็นบ่เป็นเมื่อไหร่ พี่น้งเวยถือว่าป้าตาได้ซื้อกระปุกมาให้ถึงใจน้องน้อยข้างในเนาะใช่สะดวกสบายนอกมานี่นองกับบวงมาไว้ก็ได้ไปเทอละอันแต่ละปุ๊กเนาะใส่บวงไว้อันนี้ก็คของฝากของต้นเนาะเป็นกระต้มข้นนมอ่าเป็นเนียวดีเมื่อยพี่น้องเลยเนาะ มาติ๋นได้ซะไปเบิ่งห้องวังสิเฮ็ดห้องน้ําได้ยังบ่ทันได้เบิ่งซ้ําพาไปเลาะงัวก่อนสิได้คือบ่ชุ่มไผแท้ๆมันบ่เป็นอันสิสุกอยู่บ่นี่เนาะโอ้ยนั่นเดียวโอ้แกงน้ําไม้น้ําไม้ก็น้อยแท้สิได้สิอิ่มอยู่บ่ซั่นแกงเสมาหลายๆโอ้อยู่บ่อนนีนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็บ่ทันได้มาเลาะมาเบิ่งอีกเือองน้ําน้องน้อย เออเออคืออันนี้เห็ดแบบมองน้าอาบน้ำเลยบอโอพอดีใส่เนาะพี่ดองเนาะยู่ใหายอยู่นะถือว่าเวียกต่อไปนี่เมนได้ส่วนดินแน่นี่ยังไม่ได้สำเร็จเลย ท่อที่ใช้จจกท่อใส่ะนี่อือสองท่อบ่อืเพราะว่า,วาใส่แบบอ่าเว่าก็ใส่บัวลายเนาะเพราะว่าคนเฮาเพื่อนเฮาบัวลายคนเนะ๊ะ <c oughs> อ่ะพี่น้องเนาะมีต่อประมาณนี้เดอ้อเนาะคลิปต่อไปแม่นสิได้พ่อๆกันกับน้องน้อยในขั้นต่อไปส่วนดิน <c oughs> พี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องเนาะแตงในก็สบายดีสวัสดีเด้อทั้งนั้นเนาะน้องน้อยสดี โดยบายบายพี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณหล,ลายๆพี่น้องเอฟซีทุกท่านที่มาเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาขอบุญขอบคุณหล,ลายๆเด้อเนาะเป็นะกำลังแห่งใจให้ซาเล่ให้อยู่ดีแม่งเบิ้อสบุสบุคนพี่น้องเนาะถ่ายคลิปนี้ขอกลับก็มาสบายดีบายบาย